ครูพี่หญิงจะมาเช็คความพร้อมของพวกเรานะคะ ในการพาพวกหนูเล่นเกมกันกติกาของเรานะคะก็คือ ให้หาสิ่งของที่มีพยัญชนะขึ้นต้นด้วยที่ครูกำหนดให้ค่ะ เริ่มที่ตัวแรกกันเลย
ครูมีสมาธิ ครูต้องปวดรู้เรื่อง
ตัวแรก ยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์อะไรครับตัว
อย่างลบ
ยางลบ
ยางลบไหนยางลบชูให้พี่หญิงดูหน่อยยางลบไหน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 คะยางลบ
เออ
โอเค
สีปาก
ต่อไปต่อเต่าค่ะต่อเต่า
ตุ๊กตาค่ะตุ๊กตา
ตุ๊กตา ไหนคะ มีตุ๊กตา
แล้วไปดูแล้วดูแล้วก็ดูเลย
ต่อไป สอเสือค่ะ
สีค่ะสี
สีไหนสีคะไหนไหนครูหญิงขอดูสีหน่อยสี โอเคสมุดโอเคค่ะสีต่อไป กอไก่ค่ะกอไก่ กอไก่อะไรนะกอไก่
กันไกร
กรรไกรใช่แล้วไหนไหนดูหน่อยกรรไกร
กล่อง
โอเคกอไก่มีอะไรอีกกลองแก้วกรรไกร ต่อไป มอม้าค่ะมอม้าไม้บรรทัดโอเคมีอะไรอีกไหมคะมอม้ามอม้า โอเค ต่อไปดอเด็กค่ะดอเด็ก
นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
ดอเด็ก ไหนไหนดอเด็กดอเด็ก
ดินสอ
ดินสอ ใช่ไหม ไหนคะดินสอ
ดูแล้ว
ไหนดินสอนะมีครบทุกคนหรือยังมีครบทุกคนหรือยัง โอเค ต่อไปหอนำนอเป็นหนอค่ะหอนำนอเป็นหนอ หนังสือได้ไหมคะหนังสือได้ไหมหนังสือได้ไหม
นี่ได้ค่ะใช้ได้
ไหนไหนมีหนังสือครบทุกคนไหมฟอฟันค่ะฟอฟัน
ฟัน
ฟันมีฟันมีอะไรอีกสิ่งของที่พวกหนูเก็บสะสมผลงานใส่ในไหน
แฟ้ม
แฟ้มไหนแฟ้มคะไหนแฟ้ม ไหนแฟ้มของหนู ต่อไป หอถุง ไหนถุงคะ ถุง ไหนไหนไหนดูหน่อยถุงถุงโอเค
เนี่ยถูก
ถุง โอเคค่ะต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วพอพานค่ะเป็นวัสดุก็ได้นะคะเป็นวัสดุก็ได้พลาสติกไงคะพลาสติก
พลาสติก
โอเคพลาสติกไหนไหนชูขึ้นมาพลาสติกต่อไป เราจะไป สถานที่ที่หนึ่งเราไปที่ไหนกันคะ
โอ้ ย
สวนส
สวนสั
ตว์ C O O zoo สวนสัตว์นะคะ
ตว์ ดู
พอคุณครูเข้าไปแล้วคุณครูก็จะเจอสัตว์มากมายคุณครูเจออะไรบ้างคะ
เราจะไป เสือ จระเข้ งู
จระเข้
แมวน้
เสือภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
แมวน้ำ
Tiger
เยี่ยมมาก
Tiger
Tiger
tiger สิงโตล่ะคะ
Lion
lion จระเข้ล่ะคะ
Lion Lion
จระเข้
Lion
Crocodile Snake
crocodile เก่งมาก ต่อไปงูนะคะ
Snake
snake เยี่ยม
Snake
เยี่ยมมาก
Snake
อ่ะตัวสุดท้ายแมวน้ำ
Snake
seal
Tail
seal
Snake
โอเค อ่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะ กินอะไรเป็นอาหารคะทุกคน
กินเนื้อ
กินเนื้อเป็นอาหารใช่ไหม
กินเนื้อ
กินเนื้อ
โอเค
แมวน้ำ
ต่อไป
แมวน้ำกินปลา
น้ำกินปลา
คุณครูอยากทราบว่าเจ้าหน้าที่คนที่สองจะต้องเอาอาหารมาเพิ่มอีกกี่กิโลกรัมคะ มีใครช่วยคุณครูคิดได้ไหม
4 กิโลกรัมจึงจะครบ400 กิโลกรัม
ใช่
บังล
คุณครูอยากทราบว่าขณะนี้มีอาหารอยู่ในที่เก็บอาหารกี่กิโลกรัมคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่คนที่สองจะเอามาเติม มีใครรู้ไหม
125 บวก 175 ครับ เท่ากับ 300
จะเอาไป
เอาลบกับ 400 ก็ได้ 100 กิโลกรัมครับ
เก่งมากมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ เมื่อเรารู้แล้วเราก็รีบไปบอกเจ้าหน้าที่คนที่สองกันเลยว่า ให้เติมอาหารอีกกี่กิโลกรัม
100 กิโลกรัมค่ะ
100 กิโลกรัม เรามาทบทวน การบวก การลบ การคูณ และการหารกัน เอาสมุดขึ้นมาค่ะ ข้อ 1 นะคะ เขียนลงไปเลย ข้อ 1 667 บวก
ข้อหนึ่ง
159
800
826ค่ะ
826พูดวิธีทำให้ครูพี่หลินฟังหน่อยเร็ว7บวก9ได้เท่าไหร่คะ
7บวก 9เป็น 16 เอา 1 ไปทด 6 6 ไป 6 6 6บวก5ได้
บวกห้าได้11 11 ไปบวกหนึ่งก็ได้
7 บวกทดก็เป็น 2 7
อ่
11
ใส่ 2ทดได้
า
10 2ใส่3ทด 1 1 6บวก1เป็น 7
หกบวกหนึ่งเป็นแปด
เป็น
โอเค
เป็นแปด
8
ไหนมีใครทันไหม826นะคะ ต้อง ข้อ 4 78 หารด้วย 4 ค่ะ
38 เศษ 6ค่ะ
มีใครได้คำตอบอื่นอีกไหมคะ
9 เศษ 2ครับ
อธิบายให้คุณครูฟังได้ไหมว่าทำยังไงคะทำยังไง
9 4หาร 7 4 1ก็ 7 7ลบ 4ก็เหลือ 3 8ก็ชัก 8ลงมา 4เท่าไหร่4เท่าไหร่ได้38 4 9 36 3ลบ 3เหลือ 0 8ลบ 6เหลือ 2ก็ข้างบนก็ได้ก็เป็น 19ก็เลย ก็เป็น 10
ข้อนี้ตอบ 19 หรือ 2 คะข้อนี้ตอบ 19 หรือว่าตอบ 2
9 เศษ 2ครับใช่
เมื่อกี้เป็น 2 จำนวนใช่ไหม เรามาดู 3 จำนวนกัน 3 บวก 6 บวก 8 ได้เท่าไหร่คะ
17ค่ะ
ต่อไป 10 ลบ 5 ลบ
คุณครูครับ
4 ได้เท่าไหร่คะ
1ค่ะ
ต่อไปเรามาดูข้อนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาคะ มีวงเล็บเพิ่มขึ้นมา
วงเล็บ
เราต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหม
เป็น 14
2
4บวก 3
เป็น 14 ก่อนใช่ไหม
เป็น 17
3 บวก 4 ได้ 17อุ๊ยคำตอบเท่ากันเลย
4 บวก 3 ได้ 17ค่ะ
ตรงนี้ก็มีวงเล็บเหมือนกัน
เดียวกัน
เราต้องทำหาผลลัพธ์ในข้อไหนก่อน
เราต้องทำในวงเล็บก่อนที่ทำในวงเล็บแล้วก็ทีนี้ก็เอาไปบวก 3ก็ได้17ค่ะ
โอเค
5ลบ4เท่าไหร่5ลบ 4
ต่อไป 10 ลบวงเล็บ 5 ลบ 4 ได้เท่าไหร่คะ ข้อนี้ทำตรงไหนก่อนนะ
ห้าแล้วสี่ไปบวกกับ
1 เหลือ 9ตอบ9ครับ
9 ค่ะ
โอเค นักเรียนเห็นไหมคะว่าคำตอบจะขึ้นอยู่กับว่า วงเล็บอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ข้อนี้ คุณครูถามว่าคุณครูเอา 32 ไปลบ 8 ได้เลยไหมคะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้ครับทำในวงเล็บก่อนครับ
เก่งมาก ในวงเล็บได้เท่าไหร่คะ ในวงเล็บได้เท่าไหร่
ในวงเล็บได้25ครับ
ได้ 25
ถ้า32เยอะกว่าก็เป็น32ลบ25ครับเพราะ
ได้เท่าไหร่คะ
ครับมาแล้วครับ
ได้เท่าไหร่คะ พอได้ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้ว แล้วเอามาหาคำตอบได้เท่าไหร่
7ครับ
โอเค 7 แล้วตรงนี้คุณครูเอา 32 ไปลบ 17 ได้ไหม
ได้ครับไม่ได้
เราต้องทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บได้เท่าไหร่คะ เอามาหาคำตอบ
ในวงเล็บได้24ครับ
โอเคค่ะ 24 บวก 17 ได้เท่าไหร่คะ
17 เท่ากับ47ครับ
โอเค เก่งมาก ข้อนี้หาผลลัพธ์จากตรงไหนก่อนคะ
ในวงเล็บค่ะ
ในวงเล็บ
ค่ะ
ตัวเลขไหนทำกับตัวเลขไหนคะ ในวงเล็บ ในวงเล็บได้เท่าไหร่เอ่ย ในวงเล็บได้เท่าไหร่ ได้ 12 12 คูณ
ตอบ 24 ครับ
8 ได้เท่าไหร่คะ ตอบ 24 อธิบายวิธีการหาหน่อยค่ะ อธิบายวิธีการหาหน่อย
8คูณ2เท่ากับ 96 4 อะไรได้96
12 คูณ 8 เท่ากับ 13 คูณ 8 96 96ค่ะ
4 4
96ค่ะ
4 2 8เท่ากับ24
คุณครูเขียนถูกไหมคะ ตามวิธีของหนู คุณครูเขียนถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ถูกค่ะ
ทางขวาล่ะคะ ทางขวา ทางขวาล่ะ
8หาร4เท่ากับ
24ค่ะ
โอเค
24ครับ
อุ้ยเก่งมากเลยค่ะทุกคนเก่งมาก เรามาช่วยกันหาผลลัพธ์กันทำตรงไหนก่อนทำตรงไหนก่อนข้อนี้
ในวงเล็บก่อน
ครับ
ในวงเล็บ66คูณ7ได้เท่าไหร่นะ
2ครับ
เรามาทดทางขวานะคะ เรามาทดทางขวา ต่อไปบวกกันได้46นะคะ
165 62ค่ะ
เราก็เขียนมา
ลบ2คูณ7
66คูณ7ลบ207เท่ากับในวงเล็บเมื่อกี้เราได้ 462 ใช่ไหม
462ค่ะ
ลบ 207 ได้เท่าไหร่นะ 462 ลบ 207
เหลือ 255 ครับ
ยังไงคะยังไง
2ลบ7ลบไม่ได้แต่ยืม6 6ก็เหลือ5 2ก็เป็น12 12ลบ7เหลือ5 5ลบ0ก็เหลือ5 4ลบ2เหลือ2ค่ะ
โอเค ข้อที่สองข้อที่สองทำในตรงไหนก่อนคะทำตรงไหนก่อน
45ก่อน
34บวก15ก่อนครับ
15
เท่ากับ 49 ครับ
49ใช่ไหม15ได้9 3
49ค่ะ
49หาร8ได้เท่าไหร่นะ
เท่ากับ6เศษ1ครับ
หารยังไงคะหารยังไงหารยังไง
เอา8 8ครับ49ลบ8
8 6 48
ก็เป็น6เศษ1ครับ
โอเคตอบ6เศษ
4 9 48แล้ว1ตาม6เศษ1ค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะมาทุกคนหยิบสมุดออนไลน์เราขึ้นมา ไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ ให้เขียนข้อ 1 วิธีทำสมมติข้อ 1 นะคะ เราก็เขียน 1 วิธีทำแล้วก็เขียน 106 บวกวงเล็บ 42คูณ9เท่ากับแล้วเราก็หาวงเล็บก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยมาหาคำตอบ 5 ข้อนะคะ
ขยายให้หน่อยครับ มองไม่เห็นครับ
โอเค คุณครูให้ทำ20 นาทีเลย เดี๋ยวเราก็มาเฉลยกัน หมดเวลาแล้ว เปิดกล้องชูสมุดขึ้นมาที่ทำเมื่อกี้ เอาชัดๆนะคะ เดี๋ยวคุณผู้หญิงจะแคปหน้าจอตรงๆ ชัดๆ โอเค โอเคค่ะ มา เรามาเฉลยกัน ข้อที่ 1 เราทำตรงไหนก่อนคะทุกคน
ในวงเล็บค่ะ
โอเคคุณครูจะขอทดในด้านขวานะคะ ในวงเล็บ 42คูณ9ได้อะไรคะ
9 2 8ครับ
ค่ะ
8ลบ1ครับ 4 9 3 6ครับ
โอเคต่อเลย
36บวก1ก็เป็น37ค่ะ
เก่งมาก อันนี้ได้ 106บวก378มาต่อไป 106บวก378
148ค่ะ
ทำยังไง
148
วิธีทำยังไงคะ
108
เป็น480
ใครจะอธิบายคะ
6บวก8ได้14ใส่4ทด
โอเค
7บวก0ได้7บวกตัวทดเป็น8
โอเค
3บวก1เป็น4
ข้อนี้ตอบ 484 นะคะถูกต้องไหมถ้าถูกต้องถูกโอเคต่อไปข้อ 2ข้อ 2ทำตรงไหนคะทำตรงไหนก่อน
ในวงเล็บครับ
452ลบ376ได้เท่าไหร่คะใครจะเป็นคนอธิบาย 152ลบ 346
2 ไปยืม5เป็น12 2ลบ6เหลือ6 5ก็เป็น4 4ลบ7ไม่ได้ก็ไปยืม7เหลือ7 76หาร6
76หาร6ได้เท่าไหร่คะ
12เศษ4ครับ
5 2กับ12เศษ4ค่ะ
เอา6ไปหารตรงไหนก่อนนะ
หาร7 6 6ครับ
ครับ
ลบ6เหลือ1เป็น16
6 2 12
6 2 12ครับ
โอเค
ตอบ12เศษ
4ลบ 2
4 ค่ะ
2ครับ2ลบ4
เศษเท่าไหร่นะคะเศษเท่าไหร่นะ
เศษ
12เศษ4ค่ะ
ถูกต้องกันไหมต่อไปข้อที่3ทำตรงไหนก่อน
ในวง
ในวงเล็บก่อนครับ
58คูณด้วย6ได้เท่าไหร่คะ
8
เท่ากับ348 ค่ะ
ได้ 348 6คูณ8ได้เท่าไหร่
6 8 48
6 8 48
8ลบ4ครับ
5 3
เป็น34ครับ
อืม
348
348ลบ289ได้เท่าไหร่นะ
59ค่ะ
ลบยังไงคะ อธิบาย
8ไปยืม4ครับ
8ยืม4ค่ะเป็น 18
ครับ 8ลบ9เหลือ9
8ลบ9เหลือ9 4ถูกยืมไปแล้วเหลือ3 3ลบ8เหลือ5
เท่ากับ5ครับ
59โอเคข้อนี้ตอบ59กันไหม
ถูกค่ะ
โอเคเก่งมากต่อไปข้อ4
ในวงเล็บก่อนครับ
73บวก37ได้เท่าไหร่คะ
110ครับ
110นะโอเค110 110หาร9
12เศษ2ค่ะ
9หาร11ก่อนครับ
เอา9หาร9ครับ9หาร1ค่ะ9คูณ1ได้แล้วก็
ได้
ไปแล้ว
ข้อ4ตอบเท่าไหร่นะคะ ตรงไหนเป็นคำตอบ 12หรือ2ตรงไหนเป็นคำตอบ
12เศษ2ค่ะ
2เศษ2ไปข้อ5กันเลยทำอะไรก่อนนะ
ในวงเล็บครับ
วงเล็บค่ะ
ล่างหารเลย88หารด้วย 4
4 หาร 8เท่ากับ22ครับ
ยังไงคะยังไง
4 2เป็น8ครับ
อ่า
แล้วก็4 2เป็น8ครับ
โอเค
เอา22ไปคูณ33 3 1 3
คูณ3 3ก็เป็น
คูณ3
คูณ3ครับก็เป็น
ตอบ66ค่ะ
โอเค
66ค่ะ
ไหนไหนไหนมีใครถูกหมดบ้าง ชูสมุดขึ้นมาใหม่ค่ะ ชูสมุดขึ้นมาใหม่3 2 1แคปหน้าจอ สรุปให้ครูได้ไหมคะว่าเราต้องหาจากตรงไหนก่อนนะคะ
ในวงเล็บก่อนครับ
ทุกคนคะอ่านให้คุณครูฟังหน่อยเร็ว
วิธีหาผล
วิธีหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหาร
การบวกคูณหาร
วิธีการ
ให้แสดงวิธีทำ
ตัวทำในวงเล็บก่อนแล้วหาผลลัพธ์สุดท้ายจะได้คำตอบที่ถูกต้อง
ผลลัพธ์สุดท้ายจะได้คำตอบที่ถูกต้อง
โอเค เก่งมากค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ